ต่อไปมาดูวิธีการใช้โปรแกรมนำทาง Garmin ซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมนำทางที่มีความแม่นยำสูงและได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนี้ โทรศัพท์ระบบ Symbian เป็นระบบปฏิบัติการเดียวที่สามารถแคร็กโปรแกรมนำทาง Garmin ลงมาใช้งานได้ฟรีๆนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปใช้งานกัน ปลดล็อกโทรศัพท์โดยสไลด์ล็อกด้านบนครับ ตอนนี้โปรแกรม Garmin ถูกสร้างทางลัดไว้ที่ปุ่มซ้ายมือบนแล้วนะครับ จะมีตัวอักษรว่า G Mobile X T ซึ่งก็ย่อมาจาก Garmin Mobile XT นั่นเอง หรือเราจะเข้าไปที่โปรแกรมด้านในเมนูและแอปพลิเคชัน ในกรณีที่เราไม่ได้สร้างทางลัดไว้บนหน้าจอก็ได้นะครับ กดปุ่มเมนู เลื่อน cursor มาที่แอปพลิเคชัน เจาะเข้าไป เลื่อน cursor อีกครั้งหนึ่ง หาคำว่า G Mobile XT ครับตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ G Mobile XT เป็นรูปสัญลักษณ์วงกลมสีฟ้าคาดด้วยถนนสีขาว คาดอักษรว่า G Mobile XT ก็ย่อมาจาก Garmin Mobile XT นั่นเอง ในที่นี้เราคงจะเข้าโปรแกรมจริงๆ ในทางลัดด้านหน้าจอหลักเพราะว่าสะดวกรวดเร็วกว่านะครับ ใช้ปุ่มซ้ายมือบนสุดนี้เข้าโปรแกรมไปเลยครับ กดเข้าไปเลยครับเป็นสัญลักษณ์ Garmin ปรากฏขึ้นมา มีหน้าจอให้เรากดตกลงอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าโปรแกรม กดไปเลยครับ ตอนนี้เราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ สังเกตสัญลักษณ์สถานะ ด้านซ้ายมือบนสุดที่มีสีเขียวนะครับ มีแถบสถานะสีเขียวอยู่ทั้งหมดห้าแถบ ซึ่งเป็นนัยยะบอกเราว่าตอนนี้เครื่อง จี พี เอส ในโทรศัพท์ของเราสามารถเชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมได้มากน้อยขนาดไหน ยิ่งมีไฟสีเขียวตรงนี้ติดขึ้นหลายช่องหรือว่าติดจนเต็ม ก็หมายถึงว่าโทรศัพท์ของเราสามารถ connect กับดาวเทียมได้สูงสุดเลย หลายดวง จะมีผลทำให้โทรศัพท์ของเรามีการนำทางที่มีประสิทธิภาพ คือพูดง่ายๆว่าโอกาสจะหลงทางนั้นน้อยมากหรือจะไม่มีเลยนะครับ การใช้งานเบื้องต้นก็ให้เลื่อนปุ่ม cursor มาที่ปุ่มแว่นขยาย คือค้นหาตำแหน่งเป็นการใช้งานหลัก เพราะค่าต่างๆนั้นได้ถูกเซตค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มเข้าไปเลยนะครับ จะมีหัวข้อว่าบ้านจุดที่น่าสนใจ contacts ตำแหน่งที่ใช้ประจำที่พบล่าสุดที่อยู่นะครับ คือการค้นหาของโปรแกรม Garmin นี้จะทำได้หลากหลายนะครับ ทั้งบ้านคือเรา mark ไว้แล้วนะครับ จุดสนใจนี่เป็นจุดสนใจใหม่ๆ ที่มีชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่มีคนบอกเรามา เช่น เขาบอกเราว่าให้เราไปที่ร้านอาหารสมมุตินะครับว่าไปร้านอาหารที่ชื่อสบายสบายแต่เขาบอกว่าร้านอาหารสบายๆนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ กดไปที่จุดสนใจปุ๊บ จะมีช้อยให้เราเลือกคำว่าสะกดชื่อนะครับ เราก็กดเข้าไปนี่กดสะกดชื่อ เพื่อเราจะพิมพ์คำว่าสบายๆ เดี๋ยวเราพิมพ์สักครู่นะครับ เราพิมพ์คำว่าสบายๆเสร็จแล้วนะครับ กดคำว่าตกลงนะครับ ปุ่มซับคีย์ซ้ายด้านบนนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะทำการค้นหานะครับเอาฮะเจอหนึ่งล้านแล้วนะครับ คำว่าสบายๆนี้ไม่ได้หมายความว่าอยู่ใกล้ๆตัวเราเท่านั้นนะครับ ระบบการมินจะทำการค้นหาคำว่าสบายๆทั่วประเทศนะครับ มีคำว่าสบายๆเป็นสถานที่จุดสนใจอยู่กี่แห่งทั่วประเทศไทยจะโชว์มาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เริ่มโชว์มาสองแล้ว จริงๆแล้วจะโชว์มาไม่รู้ว่าเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบชื่อนะครับ เท่าที่จะมีในประเทศไทยนะครับคำว่าสบายๆอาจจะเป็นชื่อร้านอาหาร เป็นชื่อโรงแรม หรือเป็นชื่อสถานที่ใดๆก็แล้วแต่สถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็ได้นะครับ จะโชว์มาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้สมมุติว่าคนที่บอกเราว่าอยู่ที่เชียงรายนะครับ ร้านร้านสบายๆนี่อยู่ที่เชียงรายนะ ไปได้ไหม เราบอกว่าไปได้ เราก็บอกว่า เดี๋ยวเราทำการค้นหาเองโดยใช้โปรแกรม Garmin ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ ตอนนี้มีหลาย choice มากเลยครับ สบายๆนะครับ สบายๆคาราโอเกะ สบายๆ coffee shop สบายๆ โอ้สารพัดสบายนะครับ เราก็เลือกว่า เป็นสบายๆที่เชียงราย อยู่ที่ตำบลบ้านดู่นะครับ อยู่ choice บนสุดเลยนะครับ ลองเจาะเข้าไปดูเลยนะครับ เลื่อนแถบ cursor ไปเลย อยู่บนสุด กดปุ่มตรงกลางนะครับ ยืนยัน กดเข้าไปเลยครับ ก็จะมี box หลักๆ คือว่านำทางกับแผนที่นะครับ ถ้าเรากดคำว่านำทาง ระบบจะเริ่มนำทางตั้งแต่จุดที่เราอยู่ปัจจุบัน ให้เราขับรถไปหาร้านสบายๆทันทีเลยครับ เลี้ยว by เลี้ยวเลยครับเลี้ยวต่อเลี้ยวนะครับ คือ turn by turn นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งคือเป็นแผนที่ ถ้าเรากดเข้าเข้าไปใน box แผนที่ก็จะแสดงแผนที่คร่าวๆว่าตำแหน่งที่เราอยู่จะมีรูปรถสีชมพูคือว่าตำแหน่งที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับ กับร้านสบายๆห่างกันขนาดไหนนะครับ อันนี้สามารถ zoom in zoom out ได้นะครับ มีเครื่องหมายบวกลบอยู่ทางบนนะครับ เราจะไม่ซูมนะครับ เรากดคำว่ากลับไปก่อนนะฮะเพื่อที่เราจะ กดคำว่านำทาง ดูซิว่าระบบจะพูดอย่างไรบ้างนะครับ กดคำว่านำทางแล้วก็กดปุ่มยืนยันตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะไปร้านสบายนะครับ ระบบคำนวณสักครู่หนึ่ง
ตรงไปอีก สามร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย
ครับ ระบบเริ่มแนะนำให้เราขับตรงไปประมาณ สามร้อย เมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ จากจุดที่เราอยู่ก็ขับรถไปตามนั้นนะครับ แล้วต่อจากนั้นระบบก็จะทำการแนะนำเราไปเรื่อยๆ เลี้ยวต่อเลี้ยวนะครับ จนถึงที่หมายนะครับ โปรแกรมนี้มีความแม่นยำสูงมากนะครับ ตั้งแต่ใช้งานมายังไม่มีคำว่า fail หรือว่าทำให้หลงทางหรือว่าผิดหวังเลย ถ้าเราหลงทางเราขับเพลินจนออกนอกเส้นทางเดี๋ยวระบบจะทำการให้เราเลี้ยวกลับมาหาช่องทางจนมาถึงจุดหมายได้ ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีคำว่าหลงนะครับ มีแต่ว่าเลยไปแล้วเดี๋ยวระบบจะ แนะนำให้เรากลับมาจนได้นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีมากสำหรับโปรแกรม Garmin นะครับ ตอนนี้สมมุติว่าเราถึงร้านแล้วจะมีคำว่า ความเร็วอยู่ด้านล่างนะครับ กับคำว่าถึง เราก็เลื่อน cursor มาที่กดกด cursor ด้านด้านนี้ ที่คำว่าถึงนะครับ เพื่อเราจะหยุดการนำทาง ด้านบนจะมีบล็อกว่าหยุดนำทางกับทางอ้อมนะครับ ให้เราเลื่อน cursor มาที่เป็นแถบสีเหลืองนะครับ ตรง choice คำว่าหยุดนำทางนะครับ เพื่อเราจะหยุดนำทางละ เพราะว่าเรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ กดยืนยันปุ่มกลางหยุดนำทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ สมมุติว่าเราจะเก็บสถานที่ที่เราเคยไปเมื่อสักสักครู่นี้นะครับ เก็บไว้เลยไม่ อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานประจำคือเราจะไม่มาค้นหาเสียเวลาค้นหาอีกแล้ว ถ้าเราจะใช้งานในครั้งต่อไปครับ เราก็กดปุ่มค้นหาตำแหน่งนะครับ เหมือนเดิมเหมือนครั้งแรก เลื่อน cursor มาที่ตำแหน่งที่ใช้ ที่พบล่าสุดก่อนนะครับ คือเมื่อกี้นี้ระบบค้นพบร้านสบายนะครับ กดที่พบล่าสุด ก็จะมีคำว่าสบายๆอยู่ choice แรกเลยเพราะว่าเป็นสถานที่ล่าสุดนั่นเอง ส่วนสถานที่ต่อมาบรรทัดที่สอง สาม ก็คือสถานที่รองลงไปที่เราเคยค้นพบที่ผ่านๆมานะครับ อ่าตอนนี้เราเลื่อน cursor มาที่สบายๆที่เราเดินทางไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ กดเจาะเข้าไปเลยครับ สบายๆนะครับ เหมือนเราจะนำทางแต่เราไม่นำทางนะครับ เรากดที่ตัวเลือกนะครับ soft key ข้างๆจะมี หัวข้อให้เรา ด้านบนว่าเก็บในตำแหน่งที่ใช้ประจำเราเก็บเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มยืนยันกลางๆนะครับ นี่คือการเก็บร้านสบายๆไว้ใช้ในโอกาสหน้า คือเราไม่ต้องเสียเวลามาพิมพ์และค้นหาให้เสียเวลาอีกต่อไปนะครับ เก็บไว้เลยนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ กดตกลง เก็บเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเช็คดูว่าตำแหน่งที่ใช้ประจำที่เราเก็บไปเมื่อสักครู่คำว่าสบายๆนั้นถูกเก็บไว้ในตำแหน่งที่ใช้ประจำไหม ก็เข้าไปที่ค้นหาตำแหน่งเหมือนเดิมครับ เลื่อน cursor มาที่ตำแหน่งที่ใช้ประจำเจาะเข้าไปเลยครับ จะเห็นว่าคำว่าสบายๆเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เราใช้ประจำแล้วนะครับ คราวหน้าถ้าเราจะมาอีกเช่นเราอยู่ต่างจังหวัดเราอาจจะอยู่ภาคกลางหรือว่า จังหวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าเราจะมาอีกเผอิญว่าเราเป็นคนที่จำเส้นทางไม่ค่อยแม่นนะครับ เส้นทางร้านสบายๆนี้อาจจะซับซ้อน นี่นะครับ เราจำไม่ได้เราก็ให้ระบบการมินนำทางเรามาอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปนะครับ เราก็เจาะเข้าไปที่ร้านสบายๆเหมือนเดิม กดคำว่านำทางที่อยู่ปุ่มตรงกลางครับ ก็รอให้ระบบคำนวณนะครับ นี่คือวิธีการเก็บตำแหน่งต่างๆ ไว้ในตำแหน่งที่ใช้ประจำ
ขับตรงไปอีก สามร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย
ระบบก็จะแนะนำเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ขับรถไปตามที่ระบบแนะนำนะครับ จนถึงจุดหมายปลายทาง เมื่อถึงแล้วก็กดคำว่าถึง ปุ่มขวามือด้านบนนะครับ กด cursor นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขึ้นไปด้านบนแล้วเลื่อนมาด้านซ้าย เพื่อจะหยุดนำทางเมื่อเราถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ กดโอเค ตกลงยืนยันนะครับ ทีนี้เราจะปิดโปรแกรม Garmin นะครับ ก็เลื่อน cursor มาที่ เครื่องหมายกากบาทที่ออกจากโปรแกรมนะครับ เราเลื่อนมาแล้วนะครับ กดปุ่มยืนยันเพื่อออกจากโปรแกรมนำทาง เพื่อเลิกใช้โปรแกรมนำทาง Garmin นะครับ กดเลยครับ ระบบให้ยืนยันการออกอีกครั้งหนึ่งก็เลื่อน cursor มาที่คำว่าใช่แล้วก็กดตกลงอีกที เรียบร้อยครับ ออกจากโปรแกรม Garmin เรียบร้อย โปรแกรมนี้อาจจะใช้พลังงานแบตเตอรี่สูงกว่าปกตินิดนึง แนะนำว่าถ้าขับรถทางไกลๆนะครับ ใช้งานต่อเนื่องหลายๆชั่วโมงก็ควรจะมีที่ชาร์จในรถยนต์เสียบ ชาร์จโทรศัพท์ไว้ก็ดีนะครับ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่หมดนะครับ